สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้เสียงอาจจะไม่เหมือนเดิมครับแต่ว่ามาอัปเดตผลการแข่งขันของ Orlando Valkyries ในเกมล่าสุดครับเจอกับ Grand Rapids ที่ต้องไปเยือนถึงบ้านซึ่งเกมนี้ก็ต้องบอกเลยว่า Orlando Valkyries นั้น rotation ผู้เล่นเยอะมากๆนะครับอย่างพรพรรณเกิดปราชญ์ลงเล่นไปแค่เซตเดียวหรือว่าอีกหลายต่อหลายคนทั้งอาเบอร์ครอมบีฟอสเตอร์นาตาเลียหรือว่าแคสบาวเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงเลยนะครับอีกคนหนึ่งก็คือชาร์ปมาเตอร์เมลานี่ครับเกมนี้เกมนี้ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงแทนที่ของพรพันธ์ครับลงมาเซตที่สองเซตที่สามแล้วก็เซตที่สี่รวมไปถึงเซตที่ห้าด้วยและที่สำคัญไปกว่านั้นครับในเกมนี้ Orlando เนี่ยถูกนำไปก่อนสองต่อศูนย์เซตนะครับแต่สุดท้ายกลับมาฮึดแซงกลับมาพลิกแซงได้อีกแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดฟอร์มแบบนี้มีโอกาสลุ้นแชมป์เต็มตัวและก็รอบ final นั้นผมว่า Orlando มีสิทธิ์ที่จะคว้าแชมป์ได้เลยถ้าเกิด top form กันก่อนนะครับคือเกมนี้เนี่ย Orlando ก็ส่งผู้เล่นตัวจริงเป็นชุดเดิมนะครับก็คือชุดของพรพรรณเกิดปราชญ์มีชาวนี่คาวานมีเบอร์ครอมบีมีชานอนสกิลลี่นะครับอันนี้ก็ลงมาใหม่แล้วก็มีนาตาเลียฟอสเตอร์รวมไปถึงแอบบี้แฮนเซนและก็ซิดโนราตัวตั้งตัวตีและก็เหมือนจะเป็นตัวทำเกมรุกคนใหม่ของ Orlando ในรอบ final ด้วยส่วนฝั่งของ Grand Rapids ครับเขาก็จัดหนักจัดเต็มมาเหมือนกันนะครับเกมนี้ก็มีผู้เล่นดาวดังเกมนี้ก็มีดาวเด่นหลายคนเลยทั้งคาร์ลี่สนินเดอร์บาสเทเนลลี่เจนเซนโฮฮัสและก็เตอร์เนอร์นะครับก็เป็นผู้เล่นตัวหลักของเขาเขาต้องการชนะเพราะเล่นในบ้านด้วยและเป็นเกมแมตช์สุดท้ายที่มันอาจจะส่งผลต่อเสียงเชียร์นี่ขนาดแพ้ สามสอง นะครับแต่ว่าเสียงเชียร์ของ Grand Rapids ก็มีบรรยากาศที่ดีมีบรรยากาศที่กดดันมากๆสำหรับทีมเยือนอย่าง Orlando สถิติหลังจบเกมถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวหมายความว่า Orlando นั้นมีผู้เล่นที่สามารถ rotation ได้อีกหลายคนเลยและก็มีผู้เล่นที่อาจจะอยู่กับทีมต่อในฤดูกาลหน้าเดี๋ยวเรามาดูสถิติของพรพรรณกันก่อนครับพรพรรณเกิดปราชญ์วันนี้ได้ลงเล่นเพียงแค่หนึ่งเซตเท่านั้นเนื่องจากอาจจะต้องพักเพื่อรอบ final รอบต่อไปโดยลงเล่นเซตที่หนึ่งนะครับสามารถ assist ไปได้ทั้งหมดสิบเอ็ด assist และก็ทำไปได้สองและก็ขุดบอลไปได้สองครั้งรวมไปถึงการเสิร์ฟเนี่ยสี่ครั้งด้วยกันเซตแรกเนี่ยแพ้ไปก่อนนะครับยี่สิบห้าต่อสิบเก้าคะแนนคือแพ้ไปแบบเห็นได้ชัดเลยว่าการเปลี่ยนตัวการเอาผู้เล่นสำรองลงมาเนี่ย Orlando ยังปรับตัวไม่ค่อยได้ซึ่งพอเข้าสู่เซตที่สองครับก็เริ่มเปลี่ยนตัวมา Orlando เองก็ยังแพ้อีกยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดคะแนนส่วนเซตที่สามครับเหมือนมีแรงฮึดอะไรขึ้นมาสำหรับ Orlando ครับสุดท้ายเนี่ยมาเบียดแซงเอาชนะไปได้ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามคะแนนและเข้าเซตที่สี่ยังมาเอาชนะไปได้อีกยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดคะแนนรวมไปถึงเซตที่ห้าครับเซตนี้แหละที่มันเป็นเหมือนดราม่าใหญ่อยู่ช่วงหนึ่งพักหนึ่งเลยเพราะว่า Grand Rapids เนี่ยตามหลัง Orlando มาตลอดทั้งเกมครับมาแจงในช่วง มาแซงในช่วงท้ายแต่แล้วเนี่ย Orlando ก็มาแซงคืนนะครับเอาชนะไป สิบหกต่อ สิบสี่ คะแนนแซงชนะไป สามสอง แบบสะใจแบบโคตรจะปัง และสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดครับนั่นก็คือผู้เล่นของ Orlando Valkyries หลายคนเนี่ยทำแต้มได้น่าสนใจเลยครับหลังจบเกมตัวหลักอย่างอเบอร์ครอมีได้ลงเซตเดียวเนี่ยก็ทำไปได้เป็นแค่สามคะแนนหรือว่าเขานี่ชาวานทำได้หนึ่งคะแนนแต่ว่าลินซี่วันเดอร์ไวท์ยังลงเล่นเป็นตัวจริงอยู่นะครับลงมาช่วยในช่วงท้ายเกมรวมถึงซิดโนราด้วยที่ยืนตัวหลักตลอดทั้งเกมเลยวันเดอร์ไวท์ลินซี่เนี่ยก็ทำไปได้ทั้งหมด เก้า คะแนนครับยังมีไวเคล่าทำไปได้ ห้า คะแนนและก็เฟอร์เตอร์นาตาลีทำไปได้ ห้า คะแนนหรือว่ายังมีผู้เล่นคนใหม่อย่างแฮนสันแอบบี้ที่ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับก็ทำได้ถึง สิบสาม คะแนนและก็มีชาร์ปมัตเตอร์เมลานีที่ทำได้ สี่ คะแนนและก็แอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมไปทั้งหมด สี่สิบสี่ แอสซิสต์ยังรวมไปถึงการขุดบอล ยี่สิบ ครั้งและก็มีแต้มจากการบล็อก สอง คะแนนนี่คือจุดเด่นของชัปเตอร์มาลานี่ที่ขึ้นบล็อกได้ที่เหมือนขุดบอลได้เนี่ยแหละครับแต่ว่าความคล่องตัวเนี่ยผมว่าพรพันธ์ยังดูดีกว่าและก็การเซตอะไรหลายๆ ครั้งหลายจังหวะเนี่ยพรพันธ์แก้ไขสถานการณ์ได้ดีกว่านะครับหรือว่าอีกคนหนึ่งที่พอมีความโดดเด่นขึ้นมานะครับก็เป็นโกรดโกรดเลเดียนะครับที่ทำไป สิบเจ็ด คะแนนสำหรับเกมนี้และผู้เล่นที่ทำได้มากที่สุดเลยครับก็เป็นซิดโนราที่ทำแต้มไปทั้งหมด สิบแปด คะแนนโดยแต้มรวมทั้งหมดของ Orlando Valkyries ที่ทำได้ในเกมนี้ครับ เจ็ดสิบห้า คะแนนก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานเดิมนะครับ เจ็ดสิบ ไม่เกิน แปดสิบ แต่ว่าแต้มรวมทั้งหมดของแกนราปิดนั้นทำได้ทั้งหมด แปดสิบสอง คะแนนครับเยอะกว่าแต่แพ้เออแปลกเหมือนกันนะครับมีความผิดพลาดเยอะกว่านะ Orlando เนี่ยความผิดพลาดน้อยกว่าโดยก็น่าจะได้เห็นศักยภาพผู้เล่นหลายต่อหลายคนเลยครับทั้งแอบบี้ทั้งแฮนเซนแอบบี้และก็โกรดลีเดียที่ฟอร์มนั้นโดดเด่นขึ้นมาในเกมนี้นะครับทำได้ สิบสาม คะแนนแล้วก็ สิบเจ็ด คะแนนน่าสนใจเลยทีเดียวครับสิ่งที่น่าทึ่งไปกว่านั้นนะครับก็คือเปอร์เซ็นต์การโจมตีถึงแม้ว่าผู้เล่นหลายคนของ Orlando นั้นจะเป็นผู้เล่นสำรองที่เพิ่งเปลี่ยนลงมาก็ตามครับแต่มีเปอร์เซ็นต์การโจมตีที่เหลือจะเชื่อนะครับเพราะแต่ละคน สามสิบ up ทางนั้นอย่างอเบอร์ครอมบีครับลงเล่นเซตเดียว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลินซี่วันเดอร์ไวท์เนี่ยลงเล่น สาม เซตเปอร์เซ็นต์การโจมตี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือว่าฟอสเตอร์นาตาลีเนี่ยเปอร์เซ็นต์การโจมตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแอบบี้แฮนเซนนั้นก็มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับการโจมตีรวมไปถึงโกรดลีดีด้วยที่มีเปอร์เซ็นต์การโจมตี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือสถิติทั้งหมดของ Orlando Valkyries ครับส่วนสถิติของ Grand Rapids Rise นะครับเกมวันนี้ผู้เล่นโดดเด่นที่สุดเนี่ยก็เป็นชไนเดอร์คารีที่ทำไปทั้งหมด ยี่สิบ คะแนนครับแต้มของแกรนด์ราปิดเนี่ยจะไม่กระจายกันเท่าไหร่แต่ว่าส่วนใหญ่จะกระจุกตัวอยู่กับผู้เล่นตัวจริงนะครับเขาส่งตัวจริงลงเล่นนะแล้วก็ยังมีอลิสันเนี่ยที่ทำได้ สิบห้า คะแนนมีโรไม พิกเนี่ยทำได้ สิบเก้า คะแนน แล้วก็มีเจนเซ่นอลิซ่าเนี่ยทำได้ สิบ คะแนน รวมไปถึงอีเลนอร์ครับที่ทำได้ สิบแปด คะแนน แล้วก็เทอร์เนอร์แคมรันทำได้ สาม คะแนน ซึ่งนี่ก็เป็นสถิติของแกรนด์ราปิดที่เขาเองก็เล่นดีนะ แล้วก็บรรยากาศการเชียร์เนี่ยมีแรงฮึดมีความกดดันนะครับ โดยเฉพาะในช่วงแต้มดิวหรือว่าแต้มที่แกรนด์ราปิดได้แกรนด์ราปิดได้ สิบสี่ ก่อนในเซตที่ ห้า ครับ ตอนนั้นเสียงกดดันเสียงเชียร์มามากระหึ่มมาก แต่ว่า Orlando ก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆสุดท้ายปาดชนะไปได้สำเร็จ สามต่อสอง เซต ซึ่งเกมต่อไปของ Orlando Valkyries นะครับ ยังเหลือคิวแข่งขันอีกหนึ่งเกมนั่นคือเกมสุดท้ายเจอกับเวกัสในวันที่ สอง พฤษภาคมนี้ เวลาในวันที่ สอง พฤษภาคมนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นแมตช์ส่งท้าย หลังจากนั้นก็จะเป็นการเล่นรอบ final โดยทีมที่ผ่านเข้ามาก็มีโอมาฮาซูเปอร์โนวาอันดับหนึ่ง แอตแลนตาอันดับสอง Orlando อันดับสามครับ และก็อินดี้อีกไนท์อันดับที่สี่ โดยเงินรางวัลที่จะได้ก็คือ สามสิบ ล้านบาทถ้าเกิดใครคว้าแชมป์ ซึ่งแชมป์เก่าเนี่ยเป็นโอมาฮาซูเปอร์โนวานะครับ จะแข่งขันกับอินดี้อีกไนท์ส่วนอีกหนึ่งทีมอีกหนึ่งโปรแกรมอย่าง Columbus Fury ของนุสราต้อมคำครับ เกมต่อไปจะเจอกับซานเดโกโมโจนะครับในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ ซึ่งโคลัมบัสเนี่ยไม่ได้ผ่านเข้ารอบ final แต่ว่าเล่นเพื่อเสียงเชียร์ของแฟนๆนะครับ เพราะแฟนโคลัมบัสที่เข้ามาชมเกมในสนามถือว่าให้กำลังใจกันได้ดีมาก ยังไงรอชมรอติดตามกันกับวอลเลย์บอลลีกอเมริกา ส่วนคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากมีผิดพลาดประการใดขออภัยกันไว้ด้วย แล้วก็เสียงตอนนี้ยังไม่กลับมาเหมือนเดิมอาจจะมีการอัปเดตที่น้อยลงสำหรับช่วงนี้นะครับ รอเสียงกลับมา แล้วก็มาจัดหนักจัดเต็มกันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมชอบคลิปไฮไลท์มันๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย เจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
You know you make me wanna.